ถึงตาของฟรอสที่ซ่อนตัวอยู่ใต้โขดหินเพื่อเป็นที่กำบังกันแล้วครับ ฟรอสระลึกได้ว่าได้ขอให้ชัมป้ายกโทษให้กับการกระทำชั่วๆทั้งหมดที่ทำมา ในตอนแรกชัมป้าหัวเราะเยาะเรื่องนี้ แต่ฟรอสสัญญาว่าจะทำลายล้างจักรวาลที่เจ็ดเป็นการตอบแทน ในขณะเดียวกันเซนโอทั้งสองอยากรู้จำนวนนักรบที่เหลือ ไดชินคันบอกว่าเหลือนักรบอยู่ สามสิบหก คน แบ่งเป็นจักรวาลที่สองเหลือหก จักรวาลที่สามเหลือเจ็ด จักรวาลที่สี่เหลือสี่ มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ บิรุสก็ไม่สามารถสัมผัสได้เช่นกัน จักรวาลที่หกและเจ็ดเหลือแปดเท่ากัน และสุดท้ายจักรวาลที่สิบเอ็ดเหลือสามคน นักรบที่มองไม่เห็นสองคนจากจักรวาลที่สี่สร้างความกังวลอย่างมากกับทีมจักรวาลที่เจ็ดบนอัฒจันทร์ หลังจากที่ได้สังเกตว่านักรบจักรวาลที่สี่มีความสามารถพิเศษ และสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งสองคนอาจรอจังหวะในช่วงเวลาสำคัญ เบลมอส ไค และมาการิต้าตั้งข้อสังเกตว่านักรบที่เหลือของพวกเขาก็แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน โดยจิเรนถูกมองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดในศึกนี้ อี เอ ยังระบุด้วยว่าผู้ที่ต้องการศึกษาพลังของจิเรนรายต่อไปก็คือมาจิคาโยะนักรบที่สมบูรณ์แบบ จู่ๆมาจิคาโยะก็พยายามโจมตีจิเรนแต่ไดสโปเข้ามาขวางไว้ มาจิคาโยะซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักอุทานแสดงความตกใจและหวาดกลัว แต่สิ่งนี้กลายเป็นกลอุบายเพื่อล่อให้ไดสโปเข้ามาใกล้จนมาจิคาโยะสร้างร่างใหม่เป็นร่างกล้ามเนื้อทันที ซึ่งเอาชนะไดสโปได้อย่างง่ายดายเมื่อเห็นว่าไดสโปถูกจับท็อปโปจึงเสนอเข้าแทรกแซงแต่จิเรนจะจัดการเองสิ่งนี้สร้างความพึงพอใจให้กับมาจิคาโยะเพราะเขาเฝ้าดูจิเรนมาตลอดเวลา แต่จิเรนจบการต่อสู้อย่างรวดเร็วโดยการระเบิดมาจิคาโยะออกจากเวทีด้วยกำปั้นเดียวอันทรงพลัง สิ่งนี้แตกต่างจากมังงะที่มาจิคาโยะจะถูกกำจัดโดยเคลแทน มันได้สร้างความตกตะลึงอย่างไม่น่าเชื่อต่อ อี เอ โกคูซึ่งสัมผัสได้และเห็นเมฆฝุ่นซึ่งเป็นผลมาจากการโจมตีจากระยะไกลก็ยืนตกตะลึงเช่นกัน ขณะที่แชมป้าและฟูวะโต้เถียงกันเกี่ยวกับพลังของจิเรน มีข้อสังเกตว่าจักรวาลที่มีจำนวนนักรบมากที่สุดเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันจะเป็นผู้ชนะทำให้ส่วนที่เหลือของการแข่งขันเป็นเกมตัวเลขที่เหนือกว่าวาโดสบอกเป็นในว่าตอนนี้ฟรอสได้เวลาใช้แผนการของเขาที่จะแก้แค้นจักรวาลที่เจ็ดแล้วฟรอสซุ่มโจมตีผู้เฒ่าเต่าและระเบิดเขาออกจากก้อนหินที่ยื่นออกมาจากเวทีประลอง โกคูเห็นสิ่งนี้จึงเริ่มไล่ล่าแต่ก็ถูกหยุดโดยรีบริอันที่มาขวางเอาไว้ ฟรอสทรมานผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่ารู้ว่าฟรอสกำลังตามล่าคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอ ผู้เฒ่าเต่าแปลงร่างเป็นร่างกายกำยำเพื่อต่อสู้กับฟรอสแต่ฟรอสก็สามารถเอาชนะผู้เฒ่าเต่าได้อย่างง่ายดายแต่เมฆฝุ่นที่เป็นผลจากการต่อสู้ทำให้ผู้เฒ่าเต่ามีโอกาสใช้ท่าคลื่นกักมารแต่สิ่งนี้ล้มเหลวเนื่องจากความเหนื่อยล้าของผู้เฒ่าเต่าเองจึงไม่สามารถควบคุมคลื่นเข้าไปในขวดได้ในวินาทีสุดท้ายฟรอสสังเกตเห็นเบจิต้าเฝ้าดูการแข่งขันจากระยะไกลจึงดำเนินการแผนสองเพื่อตอบโต้ฟรอสเริ่มยิงช็อตพลังงานที่แม่นยำไปที่ผู้เฒ่าเต่าจากนั้นยิงหนึ่งนัดที่เบจิต้าเพื่อทำให้เขาหันมาสนใจสิ่งนี้ทำให้เบจิต้าเข้าสู่การต่อสู้ผู้ต่อยฟรอสเข้ากับกำแพงหินจากนั้นฟรอสแซงทำเป็นอ่อนแอและพูดคนเดียวสั้นๆเพื่อซื้อเวลาให้ออต้ามาเกต้าฝ่ากำแพงหินและเริ่มต่อสู้กับเบจิต้ามาเกต้าใช้หินหนืดปิดหูเอาไว้ทำให้ไม่ได้ยินเสียงก่นด่าดูถูกเขาเมื่อเห็นเบจิต้าถูกครอบงำด้วยการโจมตีร่วมกันของฟรอสกับมาเกต้าผู้เฒ่าเต่าจึงพยายามใช้คลื่นกักมารอีกครั้งฟรอสที่รอโอกาสนี้อยู่ก็เบี่ยงเบนสิ่งนี้และผนึกเบจิต้าไว้ในขวดแทน ผู้เฒ่าเต่าผู้โกรธเกรี้ยวพยายามโจมตีฟรอสแต่ฟรอสเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง ในการโจมตีครั้งสุดท้ายผู้เฒ่าเต่ายิงลูกแก้วเต่าออกไปในขณะที่ฟรอสพูดถึงวิธีที่ในที่สุดเขาก็ได้แก้แค้นเบจิต้าผู้เฒ่าเต่าล้มลงแต่เขาสามารถเงยหน้าขึ้นและเปลี่ยนทิศทางการระเบิดพลังงานไปยังขวดที่ฟรอสถืออยู่ได้ สิ่งนี้ได้ปลดปล่อยซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิต้าที่โกรธแค้นซึ่งเป่าที่อุดหูข้างหนึ่งของมาเกต้าและดูถูกเขาทำให้มาเกต้าซึมเศร้าเนื่องจากความนับถือตัวเองต่ำฟรอสยิงระเบิดไปที่พื้นเพื่อแอบหนีเบจิต้าจึงผลักมาเกต้าลงจากเวทีสิ่งนี้ก็แตกต่างจากในมังงะที่มาเกต้าถูกกำจัดโดยเคล เบจิต้าบอกผู้เฒ่าเต่าให้ออกจากการต่อสู้นี้ไปแล้วรีบไปกินถั่วเซนสึซะก่อนที่จะหมดพลังตายผู้เฒ่าเต่าจึงสมัครใจกระโดดลงจากเวทีเอง ครูรินก็มอบถั่วเซนสึให้แก่ผู้เฒ่าเต่าทำให้ฟื้นพลังกลับคืนมาบิรุตยกย่องผู้เฒ่าเต่าในขณะที่โกคูกำลังจะเผชิญหน้ากับรีบิอันอ้อเนื้อเรื่องในมังงะฟรอสไม่ได้สู้กับผู้เฒ่าเต่าและเบจิต้านะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เบจิต้าคุยกับผู้เฒ่าเต่าด้วยเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีจะสิ้นสุดการแข่งขันศึกประลองพลัง